อันนี้เขาเรียกสตวงนะครับคุณผู้ชมนะครับสตวงนี้มีทั้งหมด5ชุดนะครับก็แล้วแต่บางคนจะสั่งทำเนาะนะครับเพื่อนว่าตาเนี่ยท่านก็เหมือนอย่างที่เคยบอกว่าท่านเหมือน ท่านก็เป็นปู่จ๋านะผู้รู้แล้วกันนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับแม่มอนแม่ยายผมเนี่ยท่านก็จะรู้เรื่องของพิธีกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนทางเหนือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นแหละแม่อันนี้เขาเรียกสตวงใช่ไหม
เออสตวง
5ชุดนี่เขาเอาไปทำเพื่ออะไรแม่
เขาไปถอน
เอาไปถอน ถอนหมายความว่า
หมายถึงว่าปัดเป่าไอ้ของที่ไม่ดีอยู่ในบ้านอ่ะบ้านเขาอยู่มาแล้วแต่มันนานแล้วไม่ได้อยู่ เดี๋ยวนี้เขาจะย้ายมาอยู่แล้วก็ต้องทำพิธีถอนก่อน
อ๋อคือบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านเขานั่นแหละ
บ้านเขานั่นแหละ
แต่เขาก็อาจจะปรับปรุง
เออ
ใช่ไหม
เออ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
อืม
ประมาณสักปีกว่าๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ
อืมแต่เราเนี่ย
ให้แม่กับตาเนี่ยทำสตวงนี้ให้แล้วก็นิมนต์พระ5รูป
อืม เออ เออเออ
มาสวดมนต์เย็น
เออ
ประมาณนั้นเพื่อขจัดปัดเป่า
เออ
สิ่งที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็น
สัมภเวสีอะไรเนี่ย
สัมภเวสีวิญญาณหรือสิ่งอัปมงคลต่างๆใช่ไหม
เออเออ
อ๋อ ก็มีข้าวตอกดอกไม้เนาะ
ตอกดอกไม้ธูปเทียนแกงส้มแกงหวานพวกอย่างเงี้ย
แกงส้มแกงหวานขนมนมเนย
เออ เออเออเออ
นะแล้วก็มีข้าวตอกดอกไม้
ใช่ เออมีตุงแดงตุงขาวตุงแดงตุงดำ
ตุงขาวนี่หมายความว่าอะไรแม่
ธงอะไรเนี่ยธงขาวธงแดงธงดำเนี่ยมันปราบได้ทุกอย่าง
อ่า คือขจัดปัดเป่า
เออมันชนะมาในทุกอย่าง
เนาะ
มันมีได้สามอย่างเลยมันชนะได้หมดเลย
อืม สตวงนี่หมายถึงว่าเราเอาไว้สำหรับ ไหว้สิ่งอัปมงคลอย่างเดียวหรือเปล่าแม่
ก็ได้อยู่ทำพิธีอะไรก็ได้อยู่แบบจะเรียก จะทำพิธีไอ้ต่ออายุ
อ๋อสตวงนี่คือไม่จำเป็นว่า ต้องไหว้สิ่งอัปมงคลอย่างเดียว
จะอย่างเดียว
คือเป็นมงคลก็ได้
เป็นมงคลก็ได้
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
อยู่ได้อยู่
ใช่ไหม
เออแต่เราจะทำ
คือ
สืบชะตาต่ออายุเราก็ทำได้เนี่ย
อ๋อ
แต่เครื่องในมันต้องใส่คนละอย่างนะ
อ๋อหมายถึงว่าของที่ใส่ในกระทง
ต้องเปลี่ยน
สตวงเนี่ย
คนละอย่าง
ต้องคนละอย่างกัน
เออแต่ทำโน่นทำนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง จะส่งผีส่งแถมส่งอย่างโก้ไม่สบายนะคนนี้ไม่สบายเราจะส่งก็ ใส่อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นต้องมีเนื้อดิบปลาดิบข้าวดิบ ข้าวดำข้าวแดงอยู่แต่ว่าต้องมีของดิบหมดอ่ะ
ครับ
เออ
อันนี้คือ5กระทงเนี่ย เขาก็จะเอาไปวางตรงไหนบ้างอะแม่
วางในบ้านอ่ะสี่ทิศอ่ะ
คือกลางบ้านอันนึง
เออ
ที่เหลือก็วาง
สี่ทิศ
มุมบ้าน
มุมบ้านสี่ทิศ
คือเนี่ยสมมติว่าเป็นเนื้อบ้าน
อืมอืม
บ้านมีทั้งหมดอยู่4มุม
อืมอืม
ก็วางตรง4มุมของบ้าน
อืม
แต่ว่า กระทงหนึ่งกระทงที่5จะวางไว้กลางบ้าน
เออ
อ๋อ ก็จะทำแบบนี้
พระก็สวด ถอนไปว่าเขาว่าถอน ของไม่ดีไม่งามอยู่ในบ้านอ่ะเขาถอนออกให้หมดนี่แหละ
อืม
ทำพิธีถอน
ครับ นี่ภูมิปัญญาความเชื่อของ คนในพื้นที่เนาะคุณผู้ชม นะครับ เราก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือพิธีถอน
อืม
นะครับ สิ่งอัปมงคลที่อาจจะแฝงอยู่ในบ้าน นะครับ คือแม่จำเป็นไหมว่า มีคนอยู่เราก็ทำได้
เรามีคนอยู่มาแล้วเราไม่ทำ ทำ
ไม่สมมุติว่ามีคนตายในบ้านอ่ะ
อ๋อ นี่ ตายอยู่ในบ้านก็ทำอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเขาจะทำอีกอย่างหนึ่ง
ทำอีกอย่าง
คือทำพิธีเชิญออกไป
เออนั่น
แต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราก็ไม่ต้องใช่ป่ะ
อย่าง เราก็ต้องทำอ่ะให้เขาไป อยู่ที่ภูมิดีไง
อ๋อไปภพภูมิที่ดี
ไม่ต้องให้เขาระแวงอยู่กับเราเนี่ยไม่ได้ล่ะผีกับคนอยู่กับกันไม่ได้ล่ะ
สมมุติว่าเป็นบ้านเช่าห้องเช่าอ่ะแม่แล้วมีคนเข้าไปเสียชีวิตอย่างเงี้ย
เออ แล้ว
เจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ต้องทำพิธีอ่ะ
ต้องทำพิธี
เออทำพิธี
ก็คล้ายๆอย่างนี้ป่ะ
เอออันนี้เขาไม่ทำอย่างนี้ ทำ เอาพระเหมือนกันแต่มีน้ำมนต์มี ของอย่างนี้เนี่ยมันบอกคือมีเทียนนี่
อ๋อก็จะเป็นพิธีอีกอย่างหนึ่ง
เออพิธีอย่าง
แล้วสตวงเนี่ยเขาวางกับพื้นใช่ไหมที่จะเอาไปค้ำครั้งเนี้ย
เออวางกับพื้น
อันนี้วางกับพื้นใช่ไหม
นี่ก็วางบ้านเขานี่
ก็วางกับพื้นวางกับดินเนี่ยแหละ
ตีดินอย่างกับตีดินเนี่ยอย่างโกไปซื้อตีดินตีหนึ่งเนี่ย จะทำบ้านจะปลูกบ้านไร่บางคนเขาก็ถอนนะ
อ๋อถอนก่อน
เออ
ก่อนที่จะสร้าง
เออ
อ๋อก่อนที่จะทำการปลูกสร้าง
เออ
หรือลงเสา
เออ
ก็จะทำพิธีถอนก่อน
ต้องถอนก่อน
นะครับเพราะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งอัปมงคล
อืม
ไปอยู่ในนั้นอยู่ตรงที่ของเราก็เชิญเขาออกไปแล้วกันเชิญดีกว่าไม่อยากบอกว่าไล่เลย
เออเชิญก่ะ
เชิญดีกว่า
อืม
เนาะเชิญเข้าไปอยู่ที่ที่เหมาะสม
เออนั่น
ที่สมควร
อืม
เนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับแต่ก็เป็นความรู้
เป็นความเชื่อของ บรรพบุรุษ บรรพบุรุษของเขาสมัยเช่นปู่ย่าตายายตาทวดนู่นแล้วล่ะ ตั้งแต่แม่ยังไม่เกิดมั้ง เขาทำมาเนี่ย
ครับ
ต่อลูกสู่ลูกรุ่นสู่รุ่นรุ่นรุ่นต่อลูกมาตลอด
รุ่นสู่รุ่นนะเนาะ
ต่อลูกมาลูกลูกหลานหลานลูกลูกหลานหลานก็สืบกันมาอ่ะ
ครับ
รุ่นสู่รุ่นนั่นแหละ แม่ยายทำมาก่อนก็ทำมากับแม่ แต่แม่ก็ทำมาก่อนพอดีพอดีแม่ก็โตแล้วก็เห็นอยู่ก็ทำมาเอีย
ก็สืบ
ชื่อมาเอีย
เขาเรียกว่าสืบวัฒนธรรมกันมานั่นแหละ
นั่นน่ะ
เนาะ
รุ่นสู่รุ่นอ่ะ
แม่ก็มีอะไรที่เก็บผมว่ามั่นใจนะผมว่าท่านยังมีอะไรเยอะ ที่ผมยังไม่รู้ นะครับเมื่อกี้ท่านก็พูดเรื่องของการ ค้นหาคนที่ อาจจะ เดินทางออกจากบ้านไป นานเกินทำไมไม่กลับสักทีโดยการใช้ กะละมังแล้วก็ใส่น้ำ มีเข็ม มีสำลี นะครับแล้วก็ทำพิธีกรรมในบ้านเพื่อสอบถาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชิญมาว่า เทวดาเทพาอารักษ์ว่าคนที่หายออกจากบ้านไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนี่อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะแม่นะ
ปล่อยเข็ม
ปล่อยเข็ม เนอะนะครับ ถ้ามีโอกาสนะแต่อย่างที่แม่บอกครับคุณผู้ชมครับว่าพิธีกรรมบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำเป็นตัวอย่างได้นะครับ ต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะครับอย่างเช่นพิธีช้อนขวัญที่หลายๆท่านได้ชมกันนะครับอย่างเช่นผมไม่สบายพิธีจอบอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็ เป็นความรู้นะครับ ของบุคคลทั่วไปแล้วกันเนาะนะครับชมเพื่อความบันเทิงความรู้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือวัฒนธรรม ที่สืบสานกันมานานนะครับ